สกอร์สี่ต่อสองครับ มาวินกับเจ้าหยองครับ มาลูกนี้ดุ๊กดิ๊กเปิดพี่ดำยกห่างครับ ยอดโอ้โหยังติดเกี่ยวเจ้าหยองครับ พี่มาวิน ดุ๊กดิ๊กเปิดได้ยกมาห่างอีก โอ้โห ถือว่าทำดีครับ สองต่อสี่ครับ ค่ายจุฬาโดนตามอยู่นะครับ เจ้าหยองยกล้นครับหาครับดุกดิกว่าไงครับยกห่างโอ้มาแล้วครับ นอกปรบมือดีใจนะครับ สามต่อสี่ครับ มาครับยกสุล้นอีกแล้ว มาครับดุกดิกว่าไงโอ้โหล้นครับ ลูกนี้มาวินโอ้โหลูกนี้ติดเกี่ยวเอาครับไปไหนครับ แห่ข้ามไปก่อนนะครับ เอาหยองยกห่างครับ หายอีกแล้วเอาดุกดิกแต้มไม่แต้มครับดุกดิกโอ้โหติดเกี่ยวเจ้าหยองครับ เหนียวจริงครับเจ้าหยองเอาครับพี่ดำยังมองเห็นนะครับ ดับสามโอ้โหเจ้าหยองยังเกี่ยวได้ครับ ไหลออกมาวินเอาล้นอีกครับ ดอกนี้ว่าไงโอ้ มาแล้วครับ ทีมงานจุฬาดีใจนะฮะ สกอร์สี่ต่อสี่ครับค่ายจุฬาตามเสมอแล้วนะฮะ หยองจับหนึ่งยกมามาวินตีเกี่ยวเจ้าทุกทีครับ ไหลมาสวยงามโอ้มาแล้วครับ ค่ายจุฬาเริ่มคึกคืนอีกครั้งหนึ่งครับ สกอร์ตอนนี้ห้าต่อสี่นะครับค่ายจุฬานำแล้วนะครับ หยองจับหนึ่งไหลมามาวินเอาติดเกี่ยวพี่ดำครับ ไหลมาอย่างนี้ดุกดิกโอ้ มาครับ พี่ยามรถถังเราน่าจะจับมาเยอะนะครับเหลี่ยมนี้ครับ เอาละครับเปลี่ยนแดนแล้วนะครับ หกต่อสี่ครับค่ายจุฬาย้ายมาอยู่ฝั่งนี้แล้วนะ ชาดูดิกแลกเสิร์ฟแลกข้ามนะครับ สกอร์หกต่อสี่ครับขยองจับหนึ่ง ไหลมาล้นครับ ดีดำว่าไงครับลูกนี้ โอ้โหกรรมการบอกว่าเสียนะ สี่ต่อหกครับมาวินเซิร์ฟลูกนี้พี่ดำจับหนึ่งไหลไปดุกดิกยอดติดแปร ยังได้นะครับ ดุกดิกเปิดหนึ่ง ไหลมาโอ้โหห่างครับลูกนี้แก้ไปก่อนครับ มาวินบอกเอาข้ามไปก่อนครับลูกนี้ ยกห่างอีกแล้วครับ ยังอยู่นะครับสำหรับเจ้าหยองนี่เหนียวจริงๆครับเอาล้นอีกแล้วครับ จังหวะที่โหนี่ก็ห่างครับ ยอดโอ้โหเจ้าหยองนี่เหนียวจริงๆนะครับ โอ้โหพี่ดำก็ยังเหนียวเหมือนกันครับ ลูกนี้แพ้ข้ามไปก่อนครับ มาครับลูกนี้จะจะ โอ้ ฟาวนะครับ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่หกต่อสี่ครับ ดุ๊กดิ๊กเสิร์ฟไล่ซ้ายไปหยองจับหนึ่งยกหน้าเน็ตปั๊บเข้าไปโอ้โหโมงไม่ข้ามครับ ได้ไปหนึ่งแต้มนะครับเป็นเจ็ดต่อสี่แล้วนะฮะ วันนี้ค่ายจุฬา จะ ทำ สถิติได้หรือเปล่าครับหลังจากไฟที่แล้วครับโดนไปเยอะนะ ไฟนี้จะกู้หน้าคืนหรือเปล่าครับ เจ็ดต่อสี่ครับเจ้าหยองจับหนึ่งไหลมาโอ้โหล้นครับพี่ดำจับอย่างนี้ สวยงามมากครับโอ้โหดุ๊กดิ๊กมงได้ดีครับ นี่ครับเฮียหมีครับวันนี้ เดินทางมาจากพัทยานะครับ เพื่อที่จะมาจับขานอกเหลี่ยมนี้ครับใสมากครับ ครับ อาหลิวรถถังบอกบวกเยอะแล้วครับวันนี้ รอลงรายการอย่างเดียวครับ แปดต่อสี่ครับ มาครับไหลมาอย่างนี้โอ้โหโมงไม่ข้ามนะ ได้ไปหนึ่งแต้มครับเป็นเก้าต่อสี่ครับ เก้าต่อสี่ครับ ขยองจับหนึ่งไหลหน้าเน็ตโอ้โหสวยงามครับลูกนี้ติดเกี่ยวพี่ดำครับ ยกห่างครับ โอ้โหลูกนี้ดีนะ กรรมการบอกลงนะครับ กรรมการมีคนเดียวนะครับเถียงไม่ได้นะครับ สกอร์ตอนนี้สิบต่อสี่แล้วนะฮะ สกอร์สิบต่อสี่นะครับเกมสิบสองไม่ดิวนะครับ ตอนนี้เจ้าดุกดิกบอกซื้อเกมเกี่ยวอย่างเดียวครับโอ้โหลูกนี้ เกี่ยวไม่ได้แน่นอนครับลูกนี้ สกอร์ตอนนี้อยู่ที่สี่ต่อสิบนะครับ ฝั่งจุฬาเหลืออีกสองแต้มนะครับโอ้โหมาวินเสิร์ฟกินครับลูกนี้ครับ สกอร์ห้าต่อสิบนะครับ ห่างอยู่ห้าแต้มนะครับ หยอดลูกนี้ดุกดิกเปิด พี่ดำยกห่างครับลูกนี้ ติดเกี่ยวเจ้าหยองครับ ว่าไงครับลูกนี้สวยงามครับโอ้โหมาวินหมงดีมากครับลูกนี้ เอาละครับ หกต่อสิบนะครับติดแปะโอ้ไม่อยู่นะครับลูกนี้ ตอนนี้แต้มอยู่ที่สิบต่อหกนะครับ ค่ายจุฬายังนำอยู่นะครับ สิบต่อหกครับค่ายจุฬาได้เสิร์ฟไล่เส้นลูกนี้โอ้โหเสิร์ฟดีครับ ไหลมามาวินติดแปะครับพี่ดำโอ้โหยกได้นะครับจังหวะนี้ ติดเกี่ยวเจ้ายองโอ้โหเอาไม่อยู่ครับลูกนี้ครับ มาแล้วครับ สิบเอ็ดต่อหกนะครับแต้มเดียวเกมนะ แต้มเดียวเกมครับสิบเอ็ดต่อหกครับ ดิกเสิร์ฟไล่เส้นไปแล้วครับยองจับหนึ่งไหลมามาวินโอ้ติดเกี่ยวเจ้ายองครับ โอ้โหไม่มีใครหลบนะครับ หกต่อสิบเอ็ดครับ มาวินเสิร์ฟมาตรงนี้ไหลมาโอ้โหยกห่างครับ ติดเกี่ยวเจ้าหยองครับ ลูกนี้มาวินติดเกี่ยวพี่ดำครับ มาครับสวยงามลูกนี้โอ้โหติดเจ้าหยองไม่อยู่นะ นี่ครับพี่ยามรถถังบอกโบกมือบายบายครับกินเต็มครับเหลี่ยมนี้ แต้มเดียวเกมครับสิบเอ็ดต่อหกครับ หยอดลูกนี้เจ้าหยองจับหนึ่ง ยกมาหน้าเน็ตมาวินโอ้โหปล่อยลูกล้นนะ หกต่อสิบเอ็ดนะครับยังไม่เกมนะครับ มาวินยังล็อกอยู่นะครับพี่ดำจับหนึ่ง ไหลมาดุกดิกโอ้โหโมงไม่ได้เกี่ยวเลยนะฮะ ครับแต้มเดียวเกมครับ เกมไม่เกมเจ้าหยองจับหนึ่ง ไหลมามาวินโอ้ไม่มีใครเอาครับ น่าเสียดายครับจังหวะนี้ หกต่อสิบเอ็ดนะครับยังไม่เกมนะ ยังตื้อกันอยู่นะครับ หายเลยครับพี่ดำจับหนึ่ง ไหลยกห่างครับอย่างนี้ดุกดิกบอกแก้ไปก่อนครับเจ้าหยองจับหนึ่ง ไหลมาห่างเหมือนกันครับโอ้โหมาวินแก้ไม่ข้ามนะ ลูกเดียวเกมครับแมตช์พอยต์ครั้งที่ห้าครับ เกมไม่เกมดุกเจ้าหยองจับหนึ่งยกแปะ โอ้โหติดเกี่ยวดุกดิกครับ เอาล้นมาครับ ออกเกมครับ ค่ายจุฬาเอา เป็นฝ่ายชนะไปนะครับด้วยสกอร์สิบสองต่อหกนะครับ รับทรัพย์กันทั่วหน้านะฮะ